It come in my frame. <laughs> วันนี้กลับมาเดินอีกรอบ พามาดู ครั้งที่แล้วมัวแต่ตื่นเต้นว่ามันเยอะ วันนี้จะพามาดูข้างใต้ดอก เนี่ย กินไม่ได้ใช่ไหม กินไม่ได้แน่ๆเลย เป็นแบบเนี้ย แล้วก้านก็เป็นแบบนี้ ข้างใต้เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ นี่นะ อุ้ย ไม้ก็หัก ให้ดู ข้างหลังเป็นแบบนี้เพื่อน ข้างหลังเป็นแบบนี้ นี่ เป็นแบบนี้ แล้วขาเป็นแบบนี้ นี่นะ ด้านบนเป็นแบบนี้ ด้านล่างเป็นแบบนี้จ้า แล้วก็ขาเป็นแบบนี้ โอเค